สวัสดีครับผม SunWaltz Shoutcaster นะครับจาก Dislyte ที วี นะครับผมวันนี้มาพูดคุยกับระบบ Relic นั่นเองนะครับผมระบบ Relic เนี่ย คือต้องบอกก่อนเกมเนี้ยมันมีการเปลี่ยนชื่อ คอนเทนต์เยอะแต่จริงๆแล้วอะไส้ในมันเหมือนกับเกมเอ่อเกม Turn Based อาร์ พี จี ทั่วไปแหละนะครับแต่ Relic เกมเนี้ยคิดซะว่ามันคือ rune rune ก็คืออุปกรณ์ของตัวละครนะครับของ Esper นะครับเออนะ Relic จะอยู่หน้านี้
The flowers say spring will come.
Relic จะแบ่งทั้งหมดหกช่อง นะครับ Relic จะแบ่งทั้งหมดหกช่องนะครับอ่าจะมี Relic เนี่ยจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเมื่อคุณใส่ครบเซตนะครับอ่ามันจะมีเซตสองกับเซตสี่นะครับเซตสองจะอยู่ฝั่งขวาเซตสี่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ Relic นะครับจะบวก stat มันจะมี stat หลัก กับ stat รองเห็นไหมอ่าเห็น stat หลักนะ
Don't get hurt.
stat หลักซ้ายบนบวกโจมตีนะครับบวกป้องกันบวกพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะและบวกพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไอตัวเนี้ย เห็นป่ะไอ stat เหลืองอ่ะ มันจะตายตัว stat เหลืองนี่คือตายตัวนะครับเห็นป่ะ stat ซ้ายบนไอ relic ซ้ายบนเนี่ยก็จะบวกแต่โจมตี stat เอ่อ relic ขวาบนเนี่ยนะครับจะบวกแต่ป้องกัน
Careful,
เห็นไหมเนี่ยบวกพลังโบนัสเป็นเปอร์เซ็นต์นะเห็นป่ะตัวนี้ก็จะเป็นบวกอ๋อตอนนี้ไม่เปลี่ยนนะเอามีเปลี่ยนมีเปลี่ยนนิดนึงผมขอเช็คใหม่นะอันนี้อันนี้ผมเช็คใหม่นิดนึงนะครับอ่ะ
don't get hurt.
relic ของฝั่งซ้ายบนเนี่ยมันจะมีบวกโจมตี มันจะมีโจมตีอย่างเดียวนะเป็น flat damage เนาะเออบวกเป็น flat damage อย่างเดียวนะครับเท่าที่ผมดูนะนี่ก็ฟาร์มมาประมาณนึงนะครับมีแต่บวก damage นะครับบวกโจมตีนะครับส่วน relic ขวาบนที่บวกพลังป้องกันนะครับอ่ะขอดูนิดนึงนะครับจะมีบวกพลังป้องกันอย่างเดียว อ่าใช่แสดงว่าแถวบนเนี้ย อ่ะแถวบนเนี้ย relic ซ้ายบนขวาบนเนี่ยมันจะเป็นบวกโจมตีกับป้องกันเป็นเลขแฟลตเลขตรงนะครับแต่ไอ้ซ้ายล่างขวาล่างเนี่ยมาดูกันนิดนึงนะครับ option main option นะขอใช้คำว่า option หลัก option รองนะครับ option รองเนี่ยจะคือไอ้โลก stat ที่ไม่มีสีเหลือง ไอ option หลักอ่ะมันคือสีเหลือง main option กับอ่า sub option นะครับผมเออไอ main option เนี่ยของไอไออันอันบนสองอันเนี้ยมันจะตายตัวที่โจมตีกับป้องกันมันจะไม่สุ่มออกอันอื่นแต่ถ้าเป็นอันซ้ายอันอันอันซ้ายล่างขวาล่างเนี่ยมันจะมีโอกาสออก main option เป็นอย่างอื่นด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งไอตัวนี้ มันจะมีบวกพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะมีอัตรา cri นะครับมีบวกโบนัสโจมตีนะครับผมอะไรพวกนี้นะครับบวกอะไรอย่างเงี้ยมีมีแยกๆหลายอย่างเห็นไหมมีอัตรา cri นะครับอัตราป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งไอ relic สองอันล่างเนี่ยอุ้ยเผลอไปกดถอด <laughs> นะครับเออไอ relic สองอันล่างเนี้ยมันจะต้องเลือกนิดนึง ว่าจะไปใส่ Esper ตัวอะไรอย่างเช่น Esper ที่สายแท้งๆก็อาจจะใส่เปอร์เซ็นต์ป้องกันเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตอะไรอย่างนี้ relic ที่อยากได้ damage คุณก็เลือกเป็น relic ที่บวก damage บวกโจมตี relic cri อะไรเงี้ยจะดีนะครับ relic cri จะค่อนข้างดีแต่บวก cri เนี่ยอย่าเพลินนะเพราะอัตราการได้ cri เนี่ยสูงสุดมันหนึ่งร้อยนะครับสูงสุดมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยมาดู stat cap ที่ตัวเองด้วยนะครับผมเออซึ่ง stat เนี่ยก็จะไปบวกเนาะไอ้ที่เป็นม่วงๆตรง stat ตรงตัวละครเนี่ยมันจะเป็น stat ที่มาจากของใส่กับด้านอื่นนะครับด้านซ้ายจะเป็น base stat นะครับผมอ่าด้านซ้ายจะเป็น base stat เนาะนะครับอ่ะ ส่วนฝั่งขวา ก็จะคล้ายๆกับฝั่งซ้ายนะแต่ว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมันจะมีแม่นยำมาด้วยนะเท่าที่เห็นเออมันจะมีแม่นยำมีต้านทานอ่ามีการ debuff มามันจะอยู่ฝั่งขวานะครับซึ่งตรงเนี้ย มันจะมีชาร์ตอยู่นี่เห็นไหม มันมีชื่อมันอยู่นี่ครับมาดูกันเนาะนี่นะครับเขาบอกว่าค่า relic เนี่ยจะมีค่าพลังหลัก option หลัก option รองนะครับซึ่ง option หลักเนี่ยก็จะเอ่อการบวกบวกมากขึ้นก็จะใช้ให้ตัวของ stat มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเออนะ relic เนี่ยมันจะแบ่งเป็น นี่คุณจะเรียกชื่อแบบนี้จริงๆเหรอ นะ จะเรียกชื่อแบบนี้เหรออูนะ อูนะอ๋อเป็น relic ลูนะเอออ๋อมันชื่อเดียวกันอูนะอูนะหนึ่งสองสามสี่กับมุยมุยหนึ่งสอง มันจะมี relic อูนะกับ relic มุยแล้วกันอ่ะ relic อูนะเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกอยู่ว่า ค่า option หลักของอูนะหนึ่งที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะให้แต่ค่าโจมตีถ้าเป็นอูนะสองวงกลมเนี่ยจะมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งเป็นอัตรา cri damage cri เอ่อโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์และพลังชีวิตหรือพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นอูนะสามขวาบนคือคงที่คือได้ป้องกันแน่นอนนะครับส่วนอูนะสี่อ่าสี่เหลี่ยมด้านขวาล่างนะครับก็จะมีอ่าแม่นยำต้านทานโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตหรือพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าส่วนมุยฝั่งขวาเนาะฝั่งขวาเนี่ยนะครับที่เป็นเซตสองนะครับมุยเนี่ยอันนึงก็คือบวกพลังโบนัสป้องกันแน่นอนเอ้ยบวกพลังพลังชีวิตแน่นอนนะครับบวกไป เอช พี นะครับส่วนมุยสองเนี่ยจะมีสุ่มความเร็วโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ป้องกันป้องกันเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตหรือพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งซันจะบอกว่า มุยสองอ่ะไอค่า stat บวก speed อ่ะสำคัญมาก ดีมากกับแทบทุกตัว speed เกมเนี้ย ประเด็นคือ speed เกมเนี้ยมันไม่ได้ดีแค่ พี วี พี เว้ยไอ พี วี พี ว่าเทพแล้วนะเพราะว่า speed เนี่ยเป็น stat หลักที่ดี น่าจะที่สุดละ ของทุกตัวในโลกของ turn-based เพราะมันออกก่อนนะครับเออ turn มาก่อนก็เล่นก่อนอะเออ feel นั่นอะแต่ speed ในในเกมเนี้ยมันมากกว่านั้นเพราะใน พี วี อี ก็ส่งผลมันก็จะแบบ turn ก็จะไปไว ก็จะไปไวนะครับคือบวก speed อะ เก็บใช่มุย speed อะเก็บนะครับผมอย่าเอาไปทำอะไรนะไอ้มุยบวก speed อะเก็บนะเห็นไหมมุย speed อะโคตรดีนะครับแล้วอ่ะมาดูกันต่อเมื่อกี้นิดนึงเรื่องเรื่องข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 อง rune นะครับอ่ะหนึ่ง ต่อนะครับอ่ะค่าพลังรองเห็นป่ะมันจะมีเกรดตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่คุณภาพจะขึ้นอยู่กับอ่าค่าพลังนะคือกล่าวคือถ้า relic มีค่าพลังรองมากคุณภาพ relic จะยิ่งสูงนะครับผมนะคือ คุณภาพค่าพลังรองของ relic จะมาจากการสุ่ม นะครับผมอ่ะที่จริงเนี่ยคุณคุณว่ามันจะมีบอกนี่ไงเห็นป่ะ เห็นป่ะเห็นไฟป่ะ เห็นไฟป่ะ เนี่ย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 มันน่าจะบอกเป็นไฟนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เนี่ย ไอ้พวกที่ไฟลุกอ่ะไอ้ที่มันขึ้นขึ้นไฟด้านขวานะครับผมนี่ผมเช็คมันนึงนะ นะมันน่าจะบอกจากไฟนะเออถ้า relic ไหนที่เป็นชั้นเลิศอ่ะที่มันแบบค่าพลังรองสูงๆอ่ะมันจะขึ้นเป็นไฟข้างหลัง เห็นป่ะมันน่าจะขึ้นเป็นไฟนะครับคิดว่าน่าน่าจะบอกน่าจะบอกจากตรงนี้นะครับคาดว่านะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้บอกนะครับเออนะแต่ว่ามันจะมีคุณภาพของมันแหละนะครับเออถ้าดีมากก็จะขึ้นแบบไฟสูงๆนะครับซึ่งค่าพลังรองอ่ะมาจากการสุ่มนะมันก็จะสุ่มนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าจะมีโบนัสเซตเนาะนะเพราะ relic ของอูนะจะเป็นสี่แล้วก็มุยจะเป็นสองง่ายๆคือไออูนะ อูนะเนี่ยมันจะคือด้านด้านด้านซ้ายนะครับผมอ่าแล้วก็มุยจะเป็นด้านขวา ให้จำได้ง่ายว่าแค่เซตสี่กับเซตสองนะครับจำง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับแล้ว relic เนี่ย ใส่เซตสี่กับเซตสองก็จะมีค่าโบนัสให้ตัวละครด้วยเหมือนกันแล้ว อ่ะเพิ่มเติมนิดนึง relic เนี่ยมันสามารถตีบวกได้นะครับโดยการกดตีบวกเนาะตีบวกใช้ตังค์ ตีบวกใช้ตังค์ บวกแรกๆไม่เท่าไหร่นะครับเอาจริงๆอ่ะบวกถึงเก้าอ่ะยังไม่ค่อยรู้สึกสิบสองก็ยังไม่เท่าไหร่แต่บวกสิบห้าเนี่ย สาม เอ็ม สี่ เอ็ม สิบ เอ็ม หมดตูดไม่รู้ตัวนะครับผมพูดเลยคุณอย่าเอาไปบวกมั่วนะครับผมบอกเลย นะฮะบวกมั่วแล้วพังนะครับผมอ่ะอ๋อมีคนจากปีชาบอกว่าไฟข้างหลังคือเอ่อเลื่อนชั้นจากบวกสามบวกหกที่สุ่มลงอ๋อโอเคนะครับอันนี้ขอบคุณคุณปีชาด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้มันไม่ได้บอกแต่เพราะว่าเห็นสังเกตอยู่ว่าให้มันขึ้นไฟมาเป็น stat ที่มันถูกสุ่มมาจากการบวกเนาะเออมันจะถูกโอนเข้ามานะครับมันเลยขึ้นเป็นไฟใช่ไหมเออมันเลยขึ้นเป็นไฟอ่ะนี่จริงๆเออก็สังเกตอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองบวกให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะบวกให้ดู มันจะมีห้าครั้งติดแน่นอนอยู่เห็นป่ะ เออมันจะมีแบบมีแบบจำนวนครั้งที่ติดแน่นอนอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ติดละ อ๋อนี่ไงมันจะขึ้นเป็นไฟขึ้นมาเห็นไหม มันจะได้ stat เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมอ๋อนี่ไง มันจะเป็นหนึ่งนะครับขึ้นมาก็คือได้เสริมพลังมาจากการตีบวกนะที่เป็นลูกไฟนะครับที่เป็นลูกไฟนะครับเออมันจะได้มาจากการตีบวกนะครับก็จะไปเพิ่ม option แบบสุ่มข้างล่างอ่ะเนาะเออจะขึ้นมาไฟหนึ่งก็ขึ้นมาก็คือแบบได้มาจากการตีบวกนะครับจะขึ้นเป็นไฟขึ้นมานะครับผมนะซึ่งก็ เหมือนไอ้ไฟตรงเนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่บวกเก้าป่ะ เออมันจะเริ่มตั้งแต่บวกเก้า เก้า สิบสองแล้วก็สิบห้าครับน่าจะเริ่มที่จากตั้งแต่เก้านะครับเพราะว่าไอ้ stat ที่มันเพิ่มเข้ามาให้อ่ะไฟอ่ะมันจะเริ่มตั้งแต่บวกเก้านะครับมาที่สิบสองมาที่สิบห้านะครับอืมเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นบวกบวกสามบวกหกอ่ะถ้าซันจะไม่ผิดมันจะไม่มี
Humanity needs to work together against evil.
ไม่มีไอ้ นี่เนี่ยเดี๋ยวลองบวกให้ดูก็ได้อ่ะบอกบวกให้ดูก็ได้จะได้เห็นภาพ นะครับอ่ะ อ่ะ คือมันบวกข้างล่างให้นะ มันบวกข้างล่างให้ตรงๆแต่โบนัสมันจะไม่เพิ่มให้เห็นป่ะมันจะไม่มีไฟขึ้นแต่ถ้าบวกเพิ่มเรื่อยๆอ่ะมันจะเพิ่มชั้นเห็นไหมมันจะเพิ่มชั้น stat ให้ ถ้าเป็นสามดาวนะแต่ถ้าเป็น relic แบบสูงๆอ่ะมันมี stat ข้างล่างให้อยู่แล้วเห็นไหม มันบวก stat เพิ่มให้เห็นไหมมันให้นะ อ่ะเก้าจะมีไฟขึ้นมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเก้าจะมีไฟขึ้นมาแล้วไอ้ตรงไฟตรงนี้ stat ที่มันเป็นโบนัสให้อ่ะมันจะมีตั้งแต่บวกเก้าขึ้นไปแต่ถ้าเป็นหนึ่งถึงแปดอ่ะโบนัสไฟที่เป็น stat เพิ่มให้อ่ะจะยังไม่มีที่เป็นโบนัสพิเศษเจาะเข้าไปให้แต่ไอ้อย่างอื่นอ่ะที่มันบวกอ่ะมันบวกให้อยู่แล้วนะครับมันบวกให้อยู่แล้วนะครับที่เป็น option นะครับผมที่เป็นพลังชีวิตอะไรพวกนี้มันให้อยู่แล้ว
The weapon's unstable.
นะครับผมอ่าแต่ sub option น่ะก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาตีบวกอ่ะนะอ่ะ ตีอีกดีจะได้ไม่งงนี่อ่ะตีอีกเถอะโอ้ยอีกทีอ่ะ เห็นป่ะไอโบนัสโจมตีอ่ะมันบวกให้อยู่แล้ว main option มันบวกให้นะครับแต่ไอ option รองอ่ะมันก็ยังสุ่มเพิ่มเห็นไหม แต่ไอ option รองถ้าจะสุ่มเพิ่มเป็นโบนัสอีกก็คือบวกเก้าขึ้นไป นะครับผมอืมนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะมีคนบอกว่าถ้า stack relic มาตั้งแต่ drop มีสี่แถวมันจะสุ่มลงให้จนมากที่สุดสี่ครั้งครับอืมนะครับเพราะมันจะไปบวก stat ที่มีอยู่หรือเปล่าครับคือใช่ครับถ้าเป็นเป็นบวกเก้าขึ้นไปอ่ะมันจะไปบวก stat ที่มีให้อยู่แล้วเป็นโบนัสให้เป็นรูปไฟเห็นปะมันจะบวก stat ที่มีอยู่แล้วให้เห็นไหมบวกขึ้นมาอีกสามสิบนะครับอ่ะจากที่ดูเนาะจริงๆมันน่าจะมี detail บอกอยู่อ่ะนี่นี่นี่มี detail บอกอยู่ ตีถึงบวกสิบห้าการตีบวก relic จะเพิ่มพลังหลักของมันนะครับเอ่อพลังรองของ relic จะได้รับเพิ่มให้เมื่อตีบวกสามบวกหกบวกเก้าบวกสองบวกสิบห้านะครับและก็ relic มีค่าพลังคพลังรองหรือว่า option รองได้ถึงสี่ค่านะครับการตีบวกจะเพิ่มพลังค่ารองใหม่ถ้ายังสามารถเพิ่มได้คือมันก็มีมีขีดจำกัดของมันอะสูงสุดมันก็คือสี่แถวอะเนาะนะครับสูงสุดก็คือสี่แถวของมันอะไอ option รองมันอะก็คือสี่แถวนะครับผมนะแต่ว่าถามว่ามันมีจุดต่างอะไรกับพวก relic สูงนะครับเดี๋ยวเปิดร้านค้าให้ดูนิดนึงเนาะอืม นะครับมันจะมี relic relic ม่วงอ่ะนี่ relic ม่วงอ่ะเห็นว่า main option มันก็ยังเพิ่มให้อยู่แต่ว่าเรื่องของ stat อ่ะซันว่ามันเป็นเรื่องของ gap stat นะครับเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของ gap stat นะเออเรื่องของไอ relic ม่วงอ่ะนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ gap stat นะครับที่อาจจะสูงกว่านะครับเพราะว่าเอ่อ stat แต่ละ relic อ่ะใน
The flowers say spring will come.
tier คิดว่าน่าจะไม่เท่ากันนะครับผมอ่ะผมลองเช็คก่อนนะว่าเขามีบอกไหม อ๋อนี่ไง มันจะมีคุณภาพ relic นี่ใช่ไหมเออนะครับค่าพลังรองอ่ะเริ่มมาจะมีสี่เลย เออมันจะมีสี่เลยไอ้ relic relic อะไรที่ตีไอ้สีแดงอ่ะไอ้สีส้มอ่ะมันจะเริ่มมามี main option ไอ้ไอ้ sub option ที่สี่แต่ว่า dealer จะเป็นสามชั้นยอดจะเป็นสองเห็นไหมก็ก็ก็ไล่ไปนะคิดว่าก็ไล่ไปเรื่อยๆก็ตีก็มันก็ตีเพิ่มได้อะแต่มันก็สุ่มเลขนะครับมันก็สุ่มเลขนะครับผมเออมันก็ตีเพิ่มได้ก็คือเอาง่ายๆอ่ะมันก็จะเอาไปสามารถที่จะไปตีหา option เพิ่มได้ที่เราต้องการแหละนะครับแต่ก็จะเปลืองตังค์เนาะก็คุณอาจจะไปบวกหา relic ที่มันบวก stat เหมาะกับตัวละคร Esper ของคุณน่ะนะครับโดยเฉพาะพวก relic บวกสปง speed อะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปว่าเออพยายามที่จะเน้นๆเรื่อง stat ไว้ตีบวกเยอะๆไปเลยบวกสิบสองคือมีโอกาสสุ่มถ้าเกิดว่าได้ option ดีๆเพิ่มขึ้นมาก็จะเจ๋งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมนะถามว่า relic ได้มายังไงนะครับพูดเรื่องตีบวกไปแล้วพูดเรื่อง option ไปแล้วนะครับเอ่อมาพูดถึง set option นะครับ relic เนี่ยมันจะได้จากตรงหมวดทดลองนะครับ อ่าหรือ trial เนาะเออนะ trial แล้วก็มาดูตรง miracle พิธีกรรมหรือว่า ritual นะครับ ที่คุยก่อนอันนี้เรื่องเอ่อบอส อ่าเรื่องตัวละครกับบอสนะครับหรือว่า miracle พิธีกรรมนี่แหละบอสในเกมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามตัวตอนนี้นะครับคือโครโนส เอเปป แล้วก็ฟาฟเนียนะครับซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยมี mechanic ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูแต่ละตัวก่อนนะครับว่ามัน drop อะไรโครโนสเนี่ยจะไป drop เป็น relic โจมตีนะครับ relic โจมตี relic เพิ่มความ speed นะครับผมอ่ะที่ติด debuff ขัดขวาง ห้าสิบ หน่วยนะครับผมคือถ้าโดน ซี ซี ที่มันตะกุกตะกักก็จะเพิ่ม speed ให้นะครับผมเออนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วตรงๆนะครับผมเพิ่มความเร็วตรงๆเห็นป่ะอันนี้เป็นความเร็วเมื่อโดนเมื่อเพื่อนในทีมโดน debuff นะที่เป็น ซี ซี พวก stun พวกแข็งอะไรเงี้ยนะแต่นี่เป็น speed ตรงนะครับกับตัวตัวของคนใส่นะครับผมอ่ะส่วนตัวของอ่าฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวเพิ่มพลังชีวิตนะครับผมเพิ่มป้องกันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่มแม่นยำนะครับผมสำหรับโคโนสนะอ่าคือที่จริงเนี่ยฝั่งโคโนสอ่ะ บอสโคโนสมันจะตีแรงแต่มันช้าอย่างที่บอกคือโคโนสพยายามจะไปเอาตัวเรียกไงเอา Esper ที่มันมีพลังในการที่จะเพิ่ม turn เพิ่ม speed ลด turn ลด speed ศัตรูอย่างเงี้ยมาลงในนี้ไว้เยอะๆนะครับก็จะช่วยช่วยได้มากนะครับสำหรับโคโนสนะครับส่วนเซตในนี้ซันว่าก็ดีหลายเซตนะ buff ป้องกันก็ได้ใช้กับพวกตัวถึกๆอยู่พวก sup ก็พอใช้ได้นะครับพวก sup ก็อาจจะใช้ พวกแบบป้องกันบวกเลือดบวก heal อะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวของธนูอัมโพโลก็จะเป็นพวกสาย debuff นะครับผมอันนี้เป็นฝั่งขวานะเพราะว่าเป็น relic ฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะขอพูดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วกันมันมีเซตสี่กับเซตสองเนี่ย relic เซตสองจะมีบวกป้องกันบวกป้องกันบวกเลือดแล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด ซี ซี แม่นยำคือเพิ่มโอกาสในการติด ซี ซี นะครับอืมนะครับอ่ะส่วนตัวของโจมตีนะครับก็ยังใช้ได้กับหลายๆตัวอยู่แต่ว่าบางตัวก็จะนิยม cri แต่ถ้าจะใส่ cri เองเนี่ยก็ดูเปอร์เซ็นต์ cri rate กับตัว skill ของ cri ด้วยนะว่าเอ้ยมันเกินร้อยหรือเปล่าเลยเพราะใช้เกินร้อยมันก็จะไม่คุ้มเพราะมัน cap ที่ร้อยนะครับผมอืมนะแต่ด้วยความที่ตัวนี้มันเซตสี่นะก็ค่อนข้างจะตายตัวนะครับต่อมาเอเปป เอเปปนี่จะโดนเรื่องพิษค่อนข้างเยอะนะครับเออพยายามดูเรื่องเอ่ออ่า Esper ตัวละครที่มันมีพวกล้างสถานะอะไรพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมแล้วก็ตัวของอ่าเอเปปเองเนี่ยเองก็ก็ต้องบอกว่าเอเปปมันเป็นตัวละครไอเป็นเป็นเป็นบอสเออเป็นบอสที่ drop ของที่แบบค่อนข้างโอเคนะดูดเลือดเนี่ยก็มีใช้กับบางตัวนะครับเออดูดเลือดก็ใช้กับบางตัวใช้ได้นะครับ heal ก็เหมาะกับ healer เลยนี่ตรงตัวก็ heal แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีลด cooldown นะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลด cooldown skill ทั้งหมดเมื่อเริ่มแต่ละ turn อันนี้ cooldown ก็จะบอกพวก controller พวก healer พวก support อะไรเงี้ยก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีโอกาสตีสวนเมื่อได้รับ damage นะอันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ดูไม่ได้ใช้กับทุกตัวนะจะมีแค่น้อยตัวมากที่จะใช้อ๋ออย่างโฮรัสเนี่ยก็ใช้เคาน์เตอร์นะครับอ่ะแล้วก็จะมีเอ่อพลังไอตัวเนี้ยดีเหมือนกันไอตัว relic ตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะครับพลัง ตัวของเพื่อนทั้งหมดในทีมเนี่ยก็จะมี barrier เหมือนเป็น barrier เพิ่มเข้ามาตอนเริ่ม turn นะครับนานสูงสุดสอง turn นะครับคือ barrier ตรงนี้มันช่วยได้เยอะมากเลยนะกับเวลาเจอตัวด่านหรือว่าใน พี วี พี ที่มันแบบมี skill หมู่มาเยอะก็ช่วยซับ damage ได้มากนะครับลงด่านอะไรเงี้ยผมว่ามันดีแล้วใส่ได้หลายตัวเหมือนกันที่อาจจะไม่ใช่ตัว damage อะไรเงี้ยเอาไปใส่ support ใส่ตัว defender อะไรก็โอเคนะครับแล้วก็ relic ที่ ใช้เยอะ มากอีกหนึ่งตัวในตัวสาย damage คือ damage เอ่อ crit rate นะครับ crit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นเซต cri นะครับผมก็เป็นตัวที่ใช้ได้แทบจะทุกตัวเลยสำหรับสาย damage นะครับสำหรับตัว crit rate นะครับค่อนข้างดีนะครับคือต้องบอกว่าเอเปเองเนี่ยพยายามหาตัวละครที่มันมีล้างล้าง buff อะนะครับล้าง buff เยอะๆนะครับผมเออจะค่อนข้างดีมากๆนะครับผมอืมนะหาตัวล้าง buff เพราะว่าพิษมันแรงอยู่นะหรือว่าถ้าใครมีงูอ่ะมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นเป็นเป็นงูนะครับก็จะมีการสถานะพิษนะครับผมเออนะเป็นงูรู้สึกชื่ออ่ายาขอบปะเออยาขอบนะเจคอบอะนะครับผมก็ช่วยได้เยอะมากนะคือเอเปจะสบายมากเลยถ้ามีถ้ามีตัวของยาขอบนะครับผมเพราะว่ามี buff กันพิษนะครับผมช่วยในฟับไอช่วยในเอเปได้เยอะนะครับต่อมาเซตของฟับเนียฟับเนียเนี่ยคนจะติดกันเยอะเพราะว่าคนจะงงว่ามันสู้ยังไงนะครับผมแต่จริงๆอ่ะ detail ของไอสู้บอสอ่ะเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกทีหนึ่งน่าจะละเอียดกว่านะครับอ่ะตัวของอ่าฟับเนียเองเนี่ยมันจะมีเซตนะครับค่อนข้างที่จะพิสดารนิดนึงเซตของฟับเนียจะประหลาดกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับอ่าเซตสี่ก่อนเซตสี่ damage ที่สร้างจะมีโอกาสที่จะให้เป้าหมายติด stun นะครับก็เป็น ซี ซี นะครับเป็น ซี ซี เพิ่มพวกใหญ่เนี่ยฟับเนียมันจะเกี่ยว relic กับพวก พี วี พี ซะเยอะนะครับอ่ะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะแข่งเห็นไหมเป็นเป็นแบบเซตเซต พี วี พี อ่ะมาแจก ซี ซี แต่จะมีเซตเนี้ยคอนต่อนะครับที่เป็น crit damage นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันกับตัวที่มี cri อยู่แล้ว crit rate สูงอยู่แล้วก็ใส่ crit damage นะครับผมเออนะครับหรือไม่ก็ใส่คู่เลยใส่ crit damage สี่แล้วก็ใส่ crit rate สองก็ถือเป็นเซตคลาสสิกก็ทำให้ crit แรงนะครับผมก็คือฟับเนียเนี่ยก็จะได้ฟาร์มกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ส่วนเซตสองกันบ้างมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ขยาย debuff พิษและเลือดไหลอันนี้อาจจะได้ใช้บางตัวนะครับผมอย่างเช่นตัวแจกพิษตัวแจกตัวเลือดออกนะครับเอ่ออาจจะได้ไปใช้ตัวแบบเอ่อตัวของอะไรนะน้องเสือเนี่ยก็มีแจกเลือดออกอะไรเงี้ยแจกก็เรื่องทีม debuff เป็น dot over time อะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะหาโอกาสใช้ได้น้อยหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะต้านทานเนี่ยดีมากกับตอน พี วี พี แล้วก็ลงด่านที่มันมี ซี ซี เยอะนะครับพอใช้สองบวกต้านทาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทำให้ debuff โดนน้อยลงนะครับแล้ว debuff เนี่ยมันเก่งมากใน พี วี พี นะครับดังนั้นเนี่ยเซตเนี้ยในฟับเนียเนี่ยส่วนใหญ่ส่งผลกับใน พี วี พี ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเซตสองนะครับเริ่มต้นต่อสู้ด้วยการกัน debuff ซึ่งอยู่เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับตัวนี้ก็ดีเหมือนกันกับการเจอทีม speed buff ไอ้ทีม speed debuff นะครับถือว่าก็ค่อนข้างดีมากๆเหมือนกันนะครับผมในการที่จะเอา relic มากัน debuff ในการเปิดสนามจากฝั่งตรงข้ามนะครับคือง่ายๆว่าฟับเนียเนี่ยมันเน้นค่อนข้างที่จะไปในทางตัว relic ของ พี วี พี นะครับส่วนตัวของเอเปเนี่ยออกแนว support บวก damage นะครับผมอ่ะส่วนตัวของโคโนสเนี่ยเป็น damage ดิบเป็น speed นะครับแล้วก็เป็นป้องกันแบบ พลังป้องกันตรงๆเป็นเลือดตรงๆนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด ซี ซี อะไรอย่างนี้นะครับผมก็แบ่ง relic กันประมาณนี้เนาะนะครับโดย relic เองเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใคร ถ้าใครไม่ get จริงๆคือเกมนี้ทำมาดีตรงที่ว่าคุณสามารถจิ้มมาที่กลยุทธ์ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเขาใส่ relic อะไรกันเห็นไหม คุณจะเห็นเลยว่าเขาใส่ relic อะไรกันเห็นป่ะ เออนะครับเนี่ยจิ้มได้เลยนะครับจิ้มได้เลยเห็นไหมว่าใส่ relic อะไรกันแต่คุณจะใส่แตกต่างก็ได้นะคือเกมมันไม่มีมันไม่มีเขาเรียกว่าไงไม่มีปิดกั้นการเรียนรู้อยู่แล้วก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะใช้ relic อะไรนะครับก็เลือกเลือกได้เลยนะครับผมสามารถมาดูได้นะตรงนี้นะครับซึ่งการตีบวก relic อย่างที่บอกไปว่าลงทุนถ้าจะตีบวก relic เองเนี่ยไปเริ่มสตาร์ทที่เก้าก็พอนะครับถ้าเป็น relic แบบสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ยใช้แรกๆแต่ว่าถ้าเป็น relic สีสีส้มสีแดงอะไรเงี้ยมันเริ่มแรขึ้นมาเริ่มดีขึ้นมาแล้วยิ่งเป็น option ดีๆแบบออฟ speed ออฟ main speed อะไรเงี้ยเอ่อออฟที่มันสำคัญโดยเฉพาะ speed นะ ลงทุนเต็มที่เลยบวกบวกเต็มสิบสองได้เลยบวกเต็มกราฟได้เลยเพราะยังไงก็ได้ใช้ไอ้ของพวกนี้แน่นอน speed อะไรเงี้ยเออพวก main option ที่ดีจะเป็นพวก speed เอ่อเป็น crit rate crit damage อะไรเงี้ยเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดก็คือโอเคอยู่แล้วนะครับนะก็ดีในหลาย ๆ อย่าง relic เนี่ยมันแล้วแต่คนเลือกใช้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาจิ้มดูได้ที่กลยุทธ์เลยเราจะเห็นหมดเลยว่ามันควรจะใส่อะไรนะครับผมอ่ะแต่เซตคลาสสิกของของตัว damage อะนะครับมันจะเป็น crit damage crit rate ซะส่วนใหญ่นะครับจะใช้เยอะสุดเลยไอ้ rune crit damage ไอ้ relic crit damage กับ crit rate เนี่ยใช้เยอะมากนะครับเพราะตัว damage ใช้ทุกตัวนะครับส่วนตัว sup เนี่ยก็อาจจะไปใช้เพิ่ม heal เพิ่ม def เอา cooldown อะไรอย่างนี้ controller ก็อาจจะใช้พวกเซตเพิ่ม accuracy เพิ่มแม่นยำอะไรอย่างนี้นะครับก็เลือกใช้ตามสถานการณ์ที่ถูกต้องนะครับสำหรับ relic ซึ่งทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยกว้างมากในการใช้งานเนาะเออนะครับอย่าลืมนะครับว่า relic เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากดังนั้น เรื่องของการฟาร์มนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ relic เนี่ยได้จากตัวของ Miracle พิธีกรรมแล้วก็ยังสามารถที่จะแลกซื้อได้ที่ร้านค้าด้วยนะครับอ่าร้านค้าทองคำเนี่ยเห็นไหมก็มาเลือกซื้อได้ช้อปปิ้งได้เลยตรงนี้นะครับเออนะครับเนี่ย มีขายหลายที่เนี่ยอย่างทัวร์นาเมนต์นะครับคิวเนี่ยแต้ม war เนี่ยก็มาแลก relic ส้มได้เลยนะ relic ระดับดีเลิศนะครับก็จะมีออฟให้ทันทีเห็นออฟทันทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดีนะครับเนี่ยแล้วถ้ายิ่งเป็น speed อะไรเงี้ยก็คือแบบเจอปุ๊บก็คว้าเลยนะคือถ้าเห็น speed ขึ้นมาโผล่ต่อหน้าเนี่ยแล้วแบบออฟดีๆเงี้ยคว้าเลยแล้วร้านเนี่ย refresh เรื่อยๆนะครับก็ลองมาแลกดูหาแลกดูได้นะครับผมเนี่ยร้านค้าลูกบากเนี่ยร้านไอ้ดันคิ้วใช่ไหมคิ้วนี่ต้องลงเรื่อยๆนะสำหรับคิ้วก็คือพยายามลงบ่อยๆเนี่ยก็ได้คิ้วมาแลกเห็นป่ะคิ้วส้มเลยนะคิ้วระดับ epic เลยนะดีเลิศเลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะดีมากนะครับ เนี่ยก็มาจิ้มมาเช็คอะครับว่าเฮ้ย relic speed ออกป่ะวะ เออ relic main speed ออกป่ะไม่ออกผมก็ยังไม่แลกนะผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับก็รอดูมันมันมันจิ้มจิ้มดูได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการได้ relic เพิ่มเติมคือการเติมเงินนะครับ relic ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยซันว่าการเติมเงินหา relic อ่ะมัน relic มันฟาร์มได้อ่ะคือไม่ไม่ไม่ต้องไปไปไป invest ไปลงทุนอะไรกับ relic มากก็ได้นะครับเพราะว่ามันมันหาได้ในเกมนะครับมันหาได้ในเกมนะครับส่วนเรื่องวิธีการหาเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือฟาร์มแหละไปฟาร์มด่านนะครับส่วนใหญ่ก็คือฟาร์มเงินเนี่ยด้วยความที่สำคัญกับ relic เนาะในการตีบวกเนี่ยก็มาดูนิดนึงแล้วกันคือเงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาฟาร์มตรงนี้แหละครับเออฟาร์มด่านฝึกซ้อมอะครับเป็นปกติเลยคือฟาร์มเงินส่วนใหญ่ก็จะมาจากตรงนี้นะฟาร์มด่านฝึกซ้อมเยอะๆนะครับแล้วก็มันจะมีพวก buff ที่ได้จากเอ่อการเติมเงินเห็นป่ะมันจะมีบวกทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการ์ดรายเดือนซึ่งการ์ดรายเดือนตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ในร้านเติมเงินนี่ เอออยู่ในพาซ่า นี่ เห็นป่ะ อันนี้บวกกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมห้าร้อยเนี่ยนะครับอยู่สามสิบวันนะครับก็ก็ก็ช่วยได้เรื่องเงินได้เยอะนะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกแพ็คเงินบวกเงินมีเงินให้อะไรเงี้ยเออก็เอาแต่เอาจริงเงินมันฟาร์มได้แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราใช้เงินตีบวก relic ที่มันสำคัญน่ะเงินมันก็ยังจะพอมีเว้ยคือแต่ถ้าเราตี relic มั่วนะครับเงินเราจะหมดตูดนะครับผมแล้วถ้าหมดตูดเนี่ยเวลาได้ relic ดีๆมาเนี่ยเรากว่าจะได้ใช้เนี่ยมันก็จะนานนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลือกลงทุนกับ relic ที่เหมาะสมกับ Esper ของคุณนะครับวันนี้ในย้อนหลังนะครับในวิดีโอตรงนี้เราหมดกันตรงนี้ก่อนนะครับส่วนในไลฟ์ยังเพิ่งไปไหนนะยังมีต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้ากับ Dislyte ที วี ผม SunWaltz ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย